ก้อย อรัชพรแจงค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนรู้แล้วอึ้งเลย เป็นอีกนักแสดงพิธีกรสาวชื่อดังอย่าง ก้อย อรัชพร โภคินภากร โดยเราจะเห็นผลงานการแสดง และผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลต่างๆมากมาย บอกเลยค่ะว่าเธอเป็นอีกหนึ่งคนที่ทั้งงานปังงานแน่น หาเงินเก่งมากๆ แต่รายจ่ายก็ไม่ธรรมดา ที่ล่าสุดเธอได้เผยรายจ่ายตัวเองผ่านรายการโกยแนทไทยดรีมแชนแนล โดยสาวก้อยได้เผยว่าตนนั้นมีค่าบ้านที่กู้มา 16 ล้านล้านบาท แม่บอกผ่อนเลยเดือนละ 500,000 บาท เพื่อโปะยังไงก็ได้ให้มันหมดภายใน 2 ปีตอนนี้ก็เหลือประมาณ 8 ล้านบาทแล้ว ทั้งนี้เผยว่าตนนั้นมีรายจ่ายสูงถึง 1,600,000 บาทต่อเดือนเลยทีเดียว พร้อมกับแจ้งว่าของก้อยมีเรื่องของพี่นิกกี้มาฝากเงินไว้ 900,000 บาทโอนให้เก็บไว้ก่อนเพราะจะเอาเงินไปโปะบ้าน เพราะปกติพี่เขาจะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยรับโอนค่าบ้านให้ที่ใช้จริงๆคือ 670,000 บาท ก้อยผ่อนบ้านก็ 500,000 บาทแล้วคือเรียกว่าโปะผ่อนจริงๆคือเดือนละ 40,000 บาท แต่ไม่เอาเลือกโปะดีกว่าไม่อยากเป็นหนี้ ถ้าตัดค่าดูแลคุณแม่ค่ายาคุณแม่ค่าบ้านนั่นนี่ เงินที่ก้อยใช้จริงๆ 50,000 ถึง 60,000 บาทต่อเดือน ส่วนใหญ่หมดไปกับค่ากิน